นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาต่อบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็อันนี้เรามาปูกระเบื้องห้องน้ำศาลาเมตตาธรรมถวายให้กับวัดวังหินนะคะ ที่อยู่ศาลาที่เรากำลัง ปรับปรุงแล้วก็กำลังบูรณะกันอยู่นะคะ ช่วงเช้าแม่นกน้อยไปทำบุญ วัดอรัญญิกนะคะ ไป ให้อาหารปลาอาหารนกนะคะ ไปเดินในสวนลานธรรมวัดอรัญญิกนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ช่วงกลางวันเราก็มาที่วัด วังหินเวรุวันนะคะ มาตรวจงานแล้วก็มา งานที่เราได้ทำบุญถวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องแล้วก็พื้น พื้นหินขัดศาลาเมตตาธรรมนะคะ ที่แม่นกน้อยได้มาถวายบุญไว้นะคะ นี่ก็มาช่วยกันเพราะว่าพื้นนะคะ เขาจะขัดเสร็จภายในสองวันนี้แล้ว อันนี้ อาสนะสงฆ์แล้วก็ฐานพระพุทธรูปนะคะ ที่ประดิษฐานณศาลาเมตตาธรรมก็ต้องฉาบแล้วก็เตรียมที่จะปูกระเบื้องนะคะ แต่งความสวยงามนะคะ แม่นกน้อยก็ต้องมาช่วยกันลุมงานแล้วนะคะ เพราะว่า งานต้องเร่งนะคะ ช่วงนี้เร่งทุกงานค่ะ <laughs> งานบุญก็เร่ง งานราษฎร์งานหลวง งานส่วนรวม งานส่วนตัวทุกอย่างเร่งหมด แต่ว่า เราก็มีความสุขสนุกกับงานนะนะคะ ไป ตรงไหนเราก็หยิบจับช่วยได้ทุกงานนะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็เป็นงานบุญด้วย ซึ่งเราทำแล้วเราก็มีความปิติแก่ใจนะคะ สิ่งไหนที่เราทำได้เราช่วยทั้งหมดนะคะ เรียกว่ากระจายงานแบ่งงานกันไปนะคะ คนไหนไปทำตรงนู้นได้ไป เราไปทำตรงนี้ได้ไปนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในกลุ่มเพื่อนร่วมงานของเรา แล้วจะเห็นภาพรวมเนี่ย ทีมงานของแม่น้องน้อยจะเป็นผู้หญิงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อย่างที่บอก <laughs> ใช่ บอกทุกท่านนะคะว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เก่งเก่งนะคะ เพราะว่า ก็ก็พูดเหมือนเดิมอะค่ะ เขามีลูกน้อยมีบุตรน้อยนะคะ มี มีเวลาที่จะไปช่วยนะคะ ครอบครัวปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็ผู้หญิงก็เลยต้องทำแล้วก็เป็นทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นงานปูตัวหนอนนะคะ ปู ลายต่อนะคะ ที่ลานธรรมของที่วัดวังหินเวรุวันนะคะ ก็อีกสามวันก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขณะนี้โดยรอบด้านหน้าองค์พระพุทธรูปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมาด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ต่อไปก็จะเป็นทางเดินจงกรมโดยรอบนะคะ อันนี้เราก็เลย มาช่วยกันนะคะ เพราะว่าทุกคนช่วยกันได้หมดนะคะ ในการปูนะคะ กลุ่มหนึ่งเขาก็จะปรับพื้นที่นะคะ ปรับทราย ปรับความชื้นพรมน้ำอัดให้แน่น อัดทรายให้แน่นนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ยกขึ้นมา นะคะ ยกอิฐยกตัวหนอนมาไว้เตรียมให้กับผู้ที่ปูนั้นเรียงนะคะ เราก็มาตรวจสอบงาน แล้วก็กลุ่มหนึ่งก็ต้องเอาทรายมาโรยไว้เตรียมที่จะหยอดแล้วก็กวาดลงอัดแน่นให้กับร่องตัวหนอนนะนะคะ วัสดุอุปกรณ์เราก็ต้องคอยเช็คนะคะ อย่างค้อนยางเนี่ยเขาก็จะคอยหลุดตลอดเวลาก็ต้องเอาตะปูนะคะ ให้เอาตะปูมาตอกหัวเพื่อล็อกตัวยาง เพราะว่าใช้ค้อนเหล็กค้อนอะไรไม่ได้นะคะ พังหมดแตกหมดนะคะ พื้นก็เป็นรอยด้วย ก็ต้องใช้ค้อนยางนะคะ เท่านั้นนะคะ ก็ต้องคอยเช็คคอยซื้อมาเปลี่ยนมาเพิ่ม ก็คือดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะคะ ถ้าทำไม่ดีก็ หน้าผากนะคะ หน้าแง ปูดนะคะ เพราะว่าเขาหลุดออกมาได้เด้งเด้งเกินตอกแรงเกินก็เด้งใส่หน้าตัวเองนะคะ ก็ต้องคอยมาตรวจดูนะคะ ความปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นศาลา เมตตาธรรมนะคะ ที่ทำการขัดหิน นะคะ หินขัด เป็นหินที่สวยงามมากเลยนะคะ เขาใช้หินพรานกระต่ายของกำแพงเพชรจะเป็นหินสีชมพูนะคะ ในการขัดพื้นนะคะ หินขัดหินอ่อนเนี่ยจะสวยงามมาก ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยกว่าตารางเมตรนะคะ อันนี้แม่นกน้อยก็ถวายไปส่วนตัวหนึ่งร้อยตารางเมตรนะคะ แล้วก็ ต้องมาตรวจงาน เพราะว่าพระอาจารย์มอบหมายให้เป็นผู้ตรวจเช็คงานควบคุมงานทั้งหมดนะคะ โดยภาพรวมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นผู้ออกแบบตรวจงานสั่งงาน วันนี้เรามาเช็คระบบไฟ ระบบไฟนี้ต้องปลอดภัยที่สุดนะคะ การต่อสายการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องร้อยท่อต้องอะไรให้เป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่ว่าพาดสายไว้กับเหล็กแล้วคนขึ้นไปซ่อมไฟไปติด เดินท่อแอร์เดินอะไรแล้วไปเหยียบเข้าอันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้น แม่นกน้อยจะเป็นคนเช็ครายละเอียดเรื่องไฟเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าช่างทำแล้วไปเลยนะคะ เขาไม่ได้มาอยู่ใกล้เรา ต้องร้อยท่อนะคะ ร้อยท่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะส่งงานก็ต้องเช็คกันว่าไฟติดทุกดวงไหมนะคะ ต้องเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกดวงติดไหม ตรวจสายทุกสาย แล้วก็ถามกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เจ้าของบ้านสายสีเทานี่สายอะไร สายสีแดง สายอะไร สายดำ สายอะไร เพราะว่ามันจะมีหลายระบบนะคะ มันเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งสายโทรศัพท์ สายเน็ตนะคะ ทุกอย่างมีหมดก็สอบถามรายละเอียดกันไว้ ระบบ control ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญถึงชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบกันนะคะ แม่น้องน้อยก็เลยเป็นผู้ที่ตรวจสอบรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ ช่างก็ต้องเห็นแม่น้องน้อยเดินไปก็ต้องเตรียมตอบคำถามแล้วว่าอันนี้คืออะไรเพื่ออะไรและทำอะไรความปลอดภัยมาที่หนึ่งนะคะ เราห่วงทุกคนห่วงช่าง ห่วงเจ้าของบ้าน ห่วงผู้ที่ใช้สถานที่นะคะ ทุกอย่างต้องปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็ขัดพื้นหินขัดที่เตรียมจะส่งงานจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมขัดล้าง ช่างสแตนเลสเสร็จก่อนมาติดก่อน อ้าวเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเขาเสร็จก่อนเขาก็ต้องเบิกเงินนะคะเพราะช่างแต่ละฝ่าย เราก็ให้เอาพลาสติกมาหุ้มสแตนเลสไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อกันฝุ่นละอองและกันความสกปรกนะคะปูนหรือหินขัดที่เขาขัดอยู่จะกระเด็นใส่ได้เพราะทุกคนก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันไม่ใช่ว่ามาทำงานเบิกแล้วไปเลยทิ้งงานต้องเอ่อทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะและความปลอดภัยไว้ให้กับงานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการติดบัวนะคะ บัวขอบบานประตูนะคะโดยรอบของศาลาเมตตาธรรมนะคะก็สวยงามนะคะก็จะเป็นบัวลวดลายต่างๆนะคะจะเป็นแนวนี้นะคะที่สวยงามมากๆเลยนะคะอีกหน่อยเราก็จะทาสีนะคะจะล้อกันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะหรือว่าสีทองนะคะให้ให้เข้ากันกับเป็นสถานที่วัดนะคะก็จะต้องไปแนวนี้หน่อยนะคะจะไปจี๊ดจ๊าดมากเกินไปก็ดูไม่เหมาะไม่งามนะคะเราก็ช่วยกันออกแบบนะคะช่วยกันเลือกสีนะคะพระอาจารย์ก็เลือกเลยถามอะไรก็เลือกเลยโยม ถามพระอาจารย์อันนี้อะไรเลือกเลยนะคะท่านก็จะแบบ สบายๆแต่ละเราจะสบายตามใจเราไม่ได้นะคะก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะความเหมาะสมที่เป็นสถานที่วัดนะคะเราก็ต้องแต่งให้เหมาะสมกับเป็นงานทางด้านพุทธศิลป์ทางด้านพุทธศาสนาด้วยนะคะไม่ใช่เอาแต่ใจว่าฉันชอบสีนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเหมาะสมกับสถานที่เหมาะสมกับงานเหมาะเหมาะสมกับการใช้นะคะอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่นกน้อยก็ต้องมาตรวจงานนะคะมากันทุกวันนะคะไม่เคยได้เว้นเลย เพราะว่าตรวจงานในหน้าที่ส่วนตัวแล้วนะคะก็ไปตรวจงาน ของส่วนรวมนะคะงานราษฎร์งานหลวงงานรวมงานเรานะคะก็คือทำหน้าที่ทุก ที่ไม่ให้บกพร่องนะคะ ทำแล้วก็ต้องทำให้ดีทำให้ละเอียดนะคะไม่เปาะปะเปาะปะละเลยอันนี้ทางด้านหลังศาลาด้านหลัง ศาลาสามัคคีธรรมอีกหลังหนึ่งนะคะก็เป็นพื้นที่ที่พระอาจารย์ท่านก็ ให้ทำไว้เพื่อให้ญาติโยมนะคะให้สายธรรมเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นที่พักมีที่พักหลายที่นะคะแต่อันนี้แม่น้องน้อยก็เลยมาถวายนะคะฝาไม้ฝาเชอร่าสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะแม่น้องน้อยถวายทั้งหมดเลยเพราะว่า พระอาจารย์ก็มีความประสงค์ว่าญาติโยมมาแล้วก็จะให้แยกอันนู้นเป็นโยมผู้ชายพักอันนี้เป็นโยมผู้หญิงพักนะคะเราก็เลยไปถวายแล้วก็ไปตรวจงานแล้วก็ไปสั่งสีซื้อสีด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาหน้างานของเราเรียกว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะเราทำงานของเราไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะงานราษฎร์งานหลวงงานเรางานส่วนรวมนะคะทุกอย่างต้องได้และก็ต้องดีด้วยไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ที่เราถมดินวันนั้นนะคะที่เห็นแม่น้องน้อยนั่งบนรถไถอันนี้ก็เกรดกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะพื้นที่โดยรอบบ้านลูกค้าหลังนี้เนื้อที่สองไร่นะคะบ้าน เอ่อเสาสามสิบต้นอย่างที่บอกกันนะคะ เอ่อเนื้อที่พื้นที่ใช้สอยโดยรวมรวมลงรถลงอะไรแล้วก็ เกือบสามร้อยตารางเมตรนะคะบ้านหลังนี้นะคะหลังใหญ่มากนะคะก็ ภายในก็เสร็จเรียบร้อยนะคะในด้านกระเบื้องในด้านสีนะคะอันนี้ก็ปูกระเบื้องฟุตบาทรอบบ้านนะคะอันนี้เราก็แถมให้ลูกค้านะคะแถม ไม่ไม่ใช่ว่าเทฟุตบาทเฉยๆแล้วทิ้งไปเลยเราก็ปูกระเบื้องให้ลูกค้าด้วยนะคะปูกระเบื้องฟุตบาทด้วยนะคะแล้วก็ ห้องน้ำก็ทำกั้นกั้นเปียกแห้งนะคะให้ให้เพิ่มด้วยนะคะเวลาอาบน้ำนะคะพื้นที่เปียกพื้นที่แห้งทำสเต็ปนะคะก็มาก่อให้หลังจากที่เราก่อผนังเสร็จเรียบร้อยนะคะยาแนวเสร็จเราก็มาก่อเพิ่มเติมให้กระเบื้องระเบียงหลังบ้านนะคะเขาก็เวลาฝนมีลมบ้างอะไรบ้างเขาก็จะสาดมาที่ระเบียงเราก็แปะกระเบื้องที่เสาให้นะคะก็ให้เป็นลายหินทรายสวยงามก็คือ ให้สวยงามและให้สะอาดแล้วก็ให้ปลอดภัยด้วยอันนี้ก็เป็นเนื้องานที่แม่น้องน้อยนะคะไป ทำบุญมาภาคเช้าวัดอรัญญิกนะคะไปให้อาหารปลาอาหารนกไปเดินจงกรมไปลานธรรม วัดอรัญญิกช่วงกลางวันก็ไปตรวจงานที่วัดวังหินนะคะไปทำบุญที่วังหินแล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็มาทำงานในเนื้องานหน้าที่ของเรานะคะก็บุญกุศลที่แม่น้องน้อยได้ทำมาโดยตลอดนะคะทุกงานเลยก็ขอ สหายธรรมและก็สหายสายอากาศ เอฟ ซี ของแม่น้องน้อยทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ใดนะคะประเทศไทยหรือต่างประเทศแม่น้องน้อยก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญพร้อมไปด้วยกันนะคะทุกบุญเลยนะคะท่านที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ที่สุขก็ให้ขอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ มีอายุวันนะสุขะภระปณิธานธนสารสมบัติแล้วก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้สหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนองมีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภาพวันตุเต แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะในทุกๆวันเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงในคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ